หืม
หยุดเลยสิ
แบบตัวไหน
จบแล้วนี่
ติดอยู่
เอาเหรอ
ฉีกครับข้าพเจ้าขอเดินทางแบบ ไม่เหนื่อยกินน้ำก่อน มาแล้ว
เรียกคนอื่นมาขับ เพราะเดี๋ยวผมต้องลงไปเอาข้าวเออ
ให้นอนครับ
ลงไปขับ
บอกทางครับ เรานี่ปุ๊บข้ามสะพานหน้าใช่ปะ
เออข้ามสะพานเข้าเมืองใหญ่ไป
เข้าเมืองตรงกลาง
เดี๋ยวเขายัง
เรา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 ต้องผ่านนี่ใช่ไหมผ่าน
ยังไม่ออก
safe zone
ไม่ก็วิ่งวิ่งวิ่งเรียบ safe zone ก็ได้นี่มันไม่ต้อง
ไม่ต้องผ่านก็ได้ เข้าเมืองตรงกลางแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไม่ต้องผ่านก็ได้
ผ่านปั๊มน้ำมัน
เฮ้ย
สัตว์จะไปไม่ถึงไหน ก็เอาซะแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ยโอ้สี่โมงสี่โมงใหญ่ครับลี
โหมึงค้างเหรอ่ะเซิร์ฟเรีย
ครับลี
ซื้อรีพอดี เดี๋ยวค่อยออกไหม
กูว่าผมชนต้นไม้ทำไมวะ
ออกออกก่อนใช่ไหม
เอาก่อนนะ
เลย
ให้ตอนจะตอบไปเอาข้าวก่อนอะไรของกูเนี่ยเออเอาอะไรนะ
อาจจะต้องแวะเติมน้ำมันสักทีหนึ่ง
ไอ้ตรงตรง
ระหว่างทางไปแวะเติมน้ำมัน
ก็ได้ไปเป็นเติมตรงหมู่บ้านนั้นดิหมู่บ้านเล็กที่เราไปฟาร์มกันนะเดี๋ยวขวา เข้าผ่านหมู่บ้านไปอ่ะหมู่บ้านใหญ่
เป็นยังไงตัวระเบิดเจอแล้วตัวหนึ่ง
ผมขออนุญาตอยู่บนรถนะครับ
ยิงก่อนเลย
โป้งก็ตัวอื่นไม่ระเบิดด้วยวะไอ้ตัวขาวๆนั้นใช่ไหมอีกตัวหนึ่งที่วิ่งไปอะโอเคอืมครับ
เหลือแต่ตัวธรรมดา
ใช่แล้วซึ่งผมดูอะไรมาสู้มันวะ
มามามาขับเข้าไป
อีท ตอนแรกผมผมไม่รู้ว่าที่จริงแล้วตัวระเบิดมันมันมีแค่ปั๊มละตัว ผมเล่นซิงเกิลมาหาตั้งนานว่ายิงไปตัวนึงแล้วทำไมไม่ไม่หมดสักทีวะ
มันมีสองตัวไหมเหรอ
ไม่ครับเซิร์ฟนี้มันปั๊มอยู่
ตั้งไว้ให้สองตัว
อะไรนะ
เซิร์ฟนี้ตั้งตัวตัวนี่มึงเอาวะเนี่ย
มาละมาเลยเมื่อวานได้เมื่อวานได้เล่นไหมต่อม
ว่าผมเล่นเซิร์ฟ PVE เซิร์ฟนี้มันไม่อัปเดต มันอัปเดตแล้วเซิร์ฟนี้มันยังไม่อัปเดต
แล้วอัปเดตอะไรมาเพิ่มอีกวะเนี่ย
นิดหน่อย
อัปเดตเพิ่ม
ไม่รู้เหมือนแก้บั๊กอะไรนิดหน่อยมั้ง
นะครับคือจะบอกว่า ผมลืมเอาถังน้ำมันใส่รถมาด้วย
เวนไม่เป็นไรไปไปกินน้ำแล้วผมไปเลยไปไปฟาร์มนู้นก่อนมันไป
ชาร์จแบตรถได้ต้องดูปั๊ม
ไม่ถ้าขับมันก็ขึ้นเองนี่
ใช่ใช่ใช่โอ้ไม่เอาเกินร้อยห้าสิบนี่ไม่อยากกดสั่ง
อยากได้หินรับมีดอะหมดละ
sniper ตก
ผมเข้าไปเคลียร์ตรงนั้นที่เหลือ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวขายสองร้อยยอด
ถ้าคิดว่าแพงก็ต้องทำกินเองเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมฟันว่าวะ
ตัวหนึ่งครับอาจารย์สองตัว
เฮ้ย
มันขึ้นไปบนรถที่หมาย
มามาละ
โอ้ยสี่ห้าตัว
เฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้สัตว์มึงทำกูไม่กล้าเข้าไปฟันเลยเนี่ยเอาเปิดเปิดเรียกมันออกมา
ของ PVE ป่ะน้ำมัน เป็นแก๊สลีนเต็มเต็มแล้วโอเคจะตอบดวงพอคำพอนะครับ
ครับ stamina เหลือสิบ
โอ้โห
ทำไมของตัวมึง stamina มันน้อยวะ
ไม่รู้กัน ตัวผมแม่งมีปัญหามานานแล้ว อาจจะเป็นโรคหอบหืดเรื้อรัง
เราต้องกินอาหารแล้วก็พักสักสองคืนอาจารย์โอ้ยกินไก่เกาหลีดีกว่า
นี่เรากลับบ้านป่ะตอน
กลับบ้านก่อน ของเต็ม เอาของก็ไปเก็บก่อน
ของเต็มของเก็บแล้วก็คราฟกล่องไอ้พวกนี้มันไม่ได้มาบ้านตั้งห้าวันแล้วทำไมบ้านมันไม่โดนทำลายวะ
ไม่รู้นะ
อันนี้ถูกปะ
กำแพงไม่กำแพงไม่นับมั้ง
อันนี้ปะวะ
ไม่ต้องต้อง
ในหมู่บ้านนี้มีจุดสปอนแค่อุ้ยเยอะอยู่
ตามทางยาวไปก่อนมันเจอสี่แยกค่อยเลี้ยวเลี้ยวซ้าย ตามทางอย่างเดียวเลย
ดูบ้านนี้สะบัดสะบัดสะบัด
แบบขับเป็น Die Hard ไปชิบหาย ไม่ได้มีไอ้อะไรมาดันเลยเนี่ย
อ่ะทางโค้งกดดันไงอาจารย์
คิดว่ามันปาด
อืมอืม
ตู้
ปล่อยไปยังเออกินอะไรดีวะนึกไม่ออก
บอลชอนสิ
กินคนเดียวอ่ะเพราะแม่พี่ได้กินที่นู่นเลยอะผมน่าจะกินคนเดียว ไม่ไหว จะต๋อม
มีคนปะวะ
ไม่เป็นไรเราต้องเข้ารถนะไม่มีการเข้ารถเกิดขึ้น
เฮ้ยตกไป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 ดิชวนผู้กันคนหนึ่งหันหน้าออกโอเค
นนท์เข้าไปไขด่วน ผมเอาปิกล็อกมาด้วยฮะ
ทาง
มามา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคอนเดี๋ยวผมไม่นี่ไว้
กลาง
เอาทีควันข้างมันออก
แดนเอาตู้ซ้ายกลางเอาตู้ขวา
เฮ้ยมันกระโดดไม่ขึ้นอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันขึ้น
มึงต้องถือไอ้นี่ก่อนแล้วก็เอาเอา bobby pin ออกมาเป็นคาร์บล็อกก่อน
ไม่ใช่มันเมื่อกี้ผมโดดไปเฉยๆไม่เลยโอเคได้เลยครับอุ้ยปืนเต็มเลยเหี้ย
เก็บมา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 เดี๋ยวเพิ่งโลกเก็บมาเก็บมา
ขอโทษนะครับเกมจะกระตุกทำไมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเจอรถน่าจะเป็นรถรถเปล่าหรือเปล่าหายไปก่อนหายไปก่อน
มีควันขึ้นไหม
มองไม่เห็นลองวิ่งเข้าไปดู
โอเคครบเสร็จหมดละสะสมได้ไหม
งานสุดท้ายหยิบของเลย
อ้าวยังไม่หยิบเหรอ
ยังไม่ได้หยิบสักอย่าง
แบตเตอรี่อันแรก
นมน้ำเต็มหมดนะถือไป
รถเหรอวะรถเจ๊งรถเจ๊งมาโอเคโอเค
หมดแล้วหมดแล้วผมผมเก็บหมดละ
โอเคโอเคไม่มีอะไรรถเจ๊งรถเจ๊ง
เก็บหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรนะ
ครับไปเลย
ของ
มาผมมาเลย ตรงทางแยกเมื่อกี้
งานอย่างรวดเร็ว
มึงขายกันเลยไหมวะ
skill ปิกล็อก
โอเค
ดูสิไอ M R E เยอะมาก ได้ไขควงประมาณสิบอัน แม็กปืน แล้วก็แล้วก็ไฟฉายปืนได้ปืน
ได้ปืนประหลาดประหลาดไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้รอบนี้ได้แบบรถยนต์มาหนึ่งเอาไว้ทำที่ซ้อมที่ซ้อมเปิดระเบิดได้ครับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้อาหารไม่ใช่เยอะที่สุดที่ได้ไขควงมาเนี่ย
พอไปเจอแยกเดี๋ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวแยกแยกงานเนี่ยเดี๋ยว
ที่สุดคือทางตรง
สุดแล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาทีเลี้ยวขวาที
โอ้ยทีผมตรงว่าอย่างรวดเร็วของดีนะ
ทีนี้มันต้องต้องวิ่งเข้าป่าแล้วอะถึงบ้านเราแล้วเนี่ย อันเนี้ยหักหักด้านขวาเข้าบ้านเลยได้เลย
ผมฝากเลยครับ ตกน้ำ stamina ผมมาสี่สิบสี่ติดลบก็ไม่ติดลบเท่าเดิมนะ
ลงให้ลงไม่ลงวะลงวะ
สำเร็จอีกหนึ่งภารกิจ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
อยู่ใกล้
อะไรมันตุ๊ด
skill พลิกล็อกขั้นสูง
อะไรมันตุ๊ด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 ตลอดเลยวะ
ยุบ
ของใครวะเนี่ย